นะครับทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศเบญจธาราบูติกเพลสนะครับเบญจคิทเช่นเช้าเช้าที่นี่เขาจะมีอาหารเช้าให้นะครับก็จะมีเลือกเป็นอย่างๆเป็นอาหารจานเดียวพร้อมข้าวราดไข่ต้มประมาณอย่างเงี้ยขนมปงกาแฟกาแฟฟรีน้ำเนิมนะฮะแล้วก็บริการเนี่ยฮะอยู่ชั้นล่างสุดเลยเบญจธาราในเส้นพหลโยธินใช่ไหมด้านหน้าเนี่ยก็จะเรียกว่าเขาสามยอดซอยที่สามสิบเอ็ดซึ่งไม่ไกลจากเนี่ยไปทางขวามือเนี่ยนะฮะที่เรากำลังอยู่เห็นหน้าจอเนี่ยขวามือก็จะไปแยกวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นแยกวงเวียนสระแก้วเนี่ยค่ะ ที่นี่ก็จะมีลูกค้านักท่องเที่ยวมาพัก อยู่ตลอดเลยนะฮะไม่ขาดสายแล้วก็ เอ่อเรียกว่า น่าดีใจนะฮะที่คน มาใช้บริการนี่ฮะบรรยากาศค่อนข้างเรียบง่ายนะฮะทุกคน อันนี้เรากินเสร็จแล้ว จากขวามือเราออกไปนะฮะปากซอยเนี่ยฮะแยกวงเวียนเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอาหารใต้แก้วเจ้าจอมเราไปดูกันนะไปดูในแง่ของการบริการในแง่ของรสชาติในแง่ของชิลๆเดินจากเบญจธาราไปไม่ไกลนะเราจะใช้วิธีการเดินนะประหยัดพลังงานแล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศวิว ในระหว่างการเดินทางนะครับแล้วก็ถ้าไปซ้ายมือเนี่ยก็จะเจอพวกบิ๊กซี บิ๊กซีสาขาที่สองก่อนนะฮะแล้วก็ตรงนี้ค่ะปากซอยจะเป็นบุญถาวร เอส ซี จี เดินไปก็เจอบิ๊กซีเดินไปอีกนิดนึงฝั่งเดียวกับโรงแรมเลยก็จะเจออีกบิ๊กซีหนึ่งมีโรงหนังด้วยเป็นบิ๊กซีหนึ่งนะฮะ ตรงนั้นออกทางหลังไปก็จะไปเจอเอ่อชาบูอู๊ดเป็นต่อไปเจอคอฟฟี่มะทุกคน คอฟฟี่มะนะฮะแล้วก็เป็นร้านคาเฟ่ที่มีกาแฟสดตรงข้ามกับทเวนตี้ค่ะทเวนตี้ลพบุรีจะอยู่ในซอยนั้นด้วยข้างหลังบิ๊กซีเดินทะลุไปนะฮะ ก็จะเจอคอฟฟี่มะไปกินแหนมเนืองก๋วยเตี๋ยวจับยวนก๋วยจับยวนได้หมด อร่อยมากแล้วก็มีขายเป็นเซตๆด้วยนะฮะทุกคนอันนี้คือเบญจธารา แต่ถ้าเกิดตอนเย็นๆใครสนใจอยากจะกินแนวแบบย่างเนยก็จะแนะนำเลยนะตรงสายสองตรงสระแก้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงวงเวียนสระแก้วก็จะเจอย่างเนยซึ่งอร่อยชิบหายเลยอะทุกคน อร่อยมากอย่างที่บอกว่าลพบุรีนี่หาของกินเยอะนะแต่มันจะอาจจะห่างกันบ้างไม่ได้ติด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 กันเหมือนกับบางจุดบางเมืองอย่างที่หาดใหญ่เนี่ยเราจะเจอร้านค้าติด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 กันเดินแต่ถ้าลพบุรีเนี่ยอาจจะแบบเดินอีกนิดนึงห่างกันนิดนึงแต่ถ้าเป็นแหล่งติดติดกันเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราจะพาเดินให้เต็มตัวเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะเดินแบบห่างๆกันบ้างอยากจะไปสวนสัตว์ลพบุรีก็ยังไม่ได้ไปนะฮะเราอาจที่จะเอ่อหาโอกาสไปเราจะไปถ่ายกันว่าสัตว์ที่นั่นสบายดีไหมเป็นยังไงการดูแลเพราะได้ข่าวมาว่าอ๋อเดี๋ยวนี้คนไม่นิยมเที่ยวสวนสัตว์นะฮะทุกคนนี่ฮะ จะมีฝูงแกะด้วยทุกคน นะฮะ เลิศเลอเพอร์เฟกต์นี่ฮะ บรรยากาศกันเองมาก อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เช็คอินด้านหน้าเคาน์เตอร์นะฮะทุกคน นี่ด้านในฮะจะมีสองเอ่อเป็นแบบ open air ด้านนอกห้องแอร์ด้านใน นี่ฮะลูกค้ามาพักเยอะฮะ ที่นี่ อย่างที่เราเคยไปมาแต่ละโรงแรมก็จะมีจุดแข็งดีๆอย่างที่นี่จุดแข็งก็คืออยู่เอ่อ ห่างไกลจากฝูงลิงแน่นอนนะฮะเพราะจะเป็นเส้นทางที่แบบว่าเขาขยายเมืองมาเมืองลพบุรีใหญ่มากนะฮะใครจะมาเที่ยวงานเทศกาลกระท้อนก็ต้องประมาณกลางๆเดือนก่อนกลางเดือนเช็คเอานะฮะกรกฎาคมอันนี้ก็งานก็ผ่านพ้นไปแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูฮะทุกคน นี่ฮะอันนี้ด้านหน้าส่วนใครจะไปงานเทศกาลฤดูหนาวเตรียมไว้เลยฮะพฤศจิกาธันวาทุกปีงานสมเด็จแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์มหาราชฮะทุกคน เราชอบสนต้นนี้เป็นสนเหมือนปะการังไหมฮะ อันนี้แบบเหมือนกับอันนี้ขนุนเอ่อเป็นต้นเขาเรียกว่าถ้วยเงินถ้วยทองไหม เป็นเหมือนเป็นถ้วยๆอะเนาะเออเราก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนี่ด้านกำลัง รีโนเวทนิดหน่อยทุกคนตรงนี้น่านั่งมากเลยค่ะทุกคน น่านั่งมากนะคะ บรรยากาศดีมากอันนี้ขึ้นทางนี้ได้นะฮะชั้นสองชั้นสามนะฮะทุกคน นี่ฮะสวยงามค่ะตกแต่งบรรยากาศกันเอง นี่ฮะ มีคนเยอะไหมล่ะ อืมอย่างที่บอกถ้ามาลพบุรีเนี่ยควรจะนึกถึงลิงที่ศาลพระกาฬเราก็ไปถ่ายรูปวิถีชีวิตจริงๆมันน่ารักนะเพียงแต่มันซนค่ะต้องระวังตัวนิดหนึ่งอย่าให้อาหารมันเขาบอกเขาก็มีเวลาเลี้ยงดูมีคนให้อาหารอยู่แล้ว นะฮะฉะนั้นเมืองเอกลักษณ์ของลพบุรีศาลพระกาฬเมืองเมืองโบราณเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อวังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระกาฬคู่เมืองเลืองลือป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มีความเอ่อดังในเรื่องของดินสอพองแถวแถวทะเลสาบชุบศรก็จะมีเป็นแหล่งของดินเหนียวที่มันมีแร่ธาตุและเอ่อแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ ดินสอพองแล้วก็ไปทำไข่คงไข่เค็มทำอะไรได้เยอะแยะเลยค่ะทุกคนทำปุ๋ยทำดินขาวนะครับแม้แต่มาพอกหน้าเนี่ยบางทีก็ต้องต้มฆ่าเชื้อก่อนฉะนั้นจึงบอกว่าที่นี่เยอะค่ะ แหล่งทะเลสาบชุบศรจะเยอะมากเป็นแหล่งของดินสอพองที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ใครเคยกินไข่เค็มจำได้ไหมฮะเราพูดไปแล้วเขาจะเอาดินสอพองมาพอกกับเกลือทำไข่เค็ม เป็นเทคนิคของเอ่ออย่างที่ไข่เค็มไชยาก็ก็ใช้วิธีนี้อาจจะเป็นแกลบข้าวด้วยผสมกับเอ่อ ดินสอพองอะไรก็แล้วแต่เป็นกรรมวิธีที่แบบสามารถเก็บความเค็มทำให้ซึมเข้าไปในเนื้อไข่ได้ก็รสชาติก็จะดีนะฮะทุกคนนี่ฮะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปชาร์จแบตลบ memory แล้วก็ทยอยโพสต์คลิปนะฮะทุกคน แล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปทานอาหารใต้ แล้วก็ไปดูในเมืองสักหน่อยไหมจะเดินไปชิลๆฮะ เดินไปชิลๆริวๆกิวๆนะครับ นี่ฮะบรรยากาศนะฮะทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยแบบนี้เท่าไหร่ นะฮะ แต่ที่นี่คือกันเองมากสะดวกสบายมากมีความเป็นส่วนตัวทุกคน นะฮะ โอเคเราเก็บโพสต์นี้ก่อนเดี๋ยวจะไม่มีเมมถ่ายคลิปต่อๆไปนะฮะ